ผู้แทนพระองค์เชิญผ้าพระกฐินไปทอดถวายณวัดสุทธาราม อาฮาม จังหวัดน่าน วันนี้เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณหญิงปราณีอุ่นพรหมเป็นผู้แทนพระองค์เชิญผ้าพระกฐินไปทอดถวายยังชุมนุมสงฆ์ณวัดสุทธาราม อาฮาม อำเภอท่าวังผาจังหวัดน่าน ปัจจุบันมีพระครูสังวรนันทวิสุทธิ์เป็นเจ้าอาวาส วัดสุทธาราม อาฮาม สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เดิมชื่อวัดอาราม ต่อมาเรียกตามชื่อหมู่บ้านว่าวัดอาฮาม เป็นวัดที่มีความสำคัญและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับชุมชน เนื่องจากเป็นวัดแห่งแรกที่ใช้เป็นสถานที่ประกอบศาสนกิจของพระสงฆ์ทั้งภายในชุมชนและหมู่บ้านใกล้เคียง โดยมีพระครูบารินเป็นเจ้าอาวาสรูปแรก ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดสุทธาราม ภายในวัดมีเสนาสนะสำคัญอาทิอุโบสถ วิหารกุฏิ ปูชนียวัตถุ มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปูนปั้น และพระพุทธรูปต่างๆ นอกจากนี้ยังมีพบการบันทึกอักษรธรรมล้านนา ที่บันทึกพัฒนาการของวัดที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน มีการจารึกอักษรธรรมภาษาล้านนา โดยบันทึกชื่อพระสงฆ์ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด และผลงานต่างๆของเจ้าอาวาสในการทำนุบำรุงวัด ตั้งแต่ก่อตั้งวัดจนถึงปัจจุบัน